สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ หกร้อยเก้าสิบสี่ ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันหลากหลายรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่พระสมเด็จนะคะ เป็นรายการนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ด้านหลังจะมีรอยแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ องค์ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์หกชั้นนะคะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ
พิมพ์ชื่อพี่ให้หน่อย
ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ ด้านหลังจะมีโรยมวลสารนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเหมือนเดิมเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันดูไม่ชัดเจนยังไงสามารถแอดไลน์นะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ หรือพี่ๆสามารถปรับความเร็วของคลิปวิดีโอได้นะคะ เพื่อที่จะให้ช้าลงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหมือนทรงพิมพ์เกศชัยโยนะคะ แต่ด้านหลังมีตาปั๊มนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้จะมีรอยโรยมวลสารนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะรายการที่สิบเก้านะคะรายการที่ยี่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ด้านหลังเป็นรอยแตกลายงาสวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ เจริญพรร่างนะคะ ปีสามหกรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ องค์นี้รุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระลีลานะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดเหรียญหลวงพ่อเนืองวัดจุฬามณีนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อปานนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ วัดท่าซุง เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ ดอนยายหอมนะคะ รุ่นสุดท้ายปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแพรนะคะ วัดพิกุลทองนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ เป็นเหรียญทรงตาลปัตรพัดยศนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าวัดบ้านไร่นะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญธรรมขันธ์นะคะ หลวงพ่อเดิมอายุแปดสิบสองปี พรรษาที่หกสิบนะคะพศสองสี่แปดสองนะคะ วัดหนองโพ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเสมา รวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปีสองห้าสามหกนะคะ เมตตามหานิยม รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันวงกลมแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ วัดระหารไร่ที่ระลึกในการสร้างศาลาการประเรียนนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหมือนพระ หูยานไหมคะ องค์นี้ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนอาจารย์เป่งนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะคะ ราบผลพูนทวี องค์นี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ อายุแปดสิบห้าปีนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ ที่ระลึกในการสร้างวิหารวัดจันนิมิตรนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อทบ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญปลอดภัยนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะ ด้านหลังเป็นเหมือนเป็นรอยนิ้วมือนะคะ เก้ามงคลนะคะ รายการที่ห้าสิบสอง รายการที่ห้าสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเหนือดวงนะคะ เนื้อกะไหล่นะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รายการที่ห้าสิบสี่นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่ห้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อทานะคะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังจะเป็นดังเรียบนะคะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพุทโธน้อย แม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ รายการที่ห้าสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อเพิ่มไหมคะ พระครูพระพุทธวิถีนายกนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่หกสิบนะคะ หลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะ รายการที่หกสิบเอ็ดนะคะ เป็น เสมานะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบหกรอบนะคะ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะคะ รายการที่หกสิบสองนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่หกสิบสามนะคะ เป็นพระครูประหลัด พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบงนะคะ เป็นเหรียญมหาโชคนะคะ รายการที่หกสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเป็นตาตัวยันอักขระนะคะ รายการที่หกสิบห้านะคะ เป็นอาแปะโรงสีนะคะ ด้านหลังเป็นยันหนึ่งกานะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ ด้านหน้าจะมีเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะคะ ตรงเสื้อ รายการที่หกสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อรุ่งนะคะ พระครูรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ รายการที่หกสิบเจ็ดนะคะ หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลย รายการที่หกสิบแปดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมีความขรุขระนะคะ รายการที่หกสิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่เจ็ดสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อายุครบแปดรอบนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญจอบใหญ่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็นเหมือนพระนาคปกนะคะ คล้ายๆเนื้อชินนะคะ องค์นี้ รายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ รายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ ครบแปดรอบนะคะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการที่เจ็ดสิบหกนะคะ เป็นพระผงนะคะ หลวงปู่เผือกนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ หนุมานแบกแท่นนะคะ รายการที่เจ็ดสิบแปด เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินดอนยายหอมนะคะ รายการที่เจ็ดสิบเก้านะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพี รายการที่แปดสิบนะคะ เหรียญเจริญพรร่างหลวงพ่อคูณนะคะ ต่อโค้ดเก้าเก้ารอบนะคะ ปีสามหกวัดแจงนอก รายการที่แปดสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมา ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดสิบสองนะคะ เป็นพระรอดนะคะ แปดสิบสามนะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่แปดสิบสี่นะคะ เป็นพระรอดนะคะ รายการที่แปดสิบห้านะคะ เป็นพระ หลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นเหรียญจอบนะคะ รายการที่แปดสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้รายการที่แปดสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ ทรงหยดน้ำ รายการที่แปดสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดสิบเก้านะคะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ วัดชนแดนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ พระกิ่งนะคะ พระกิ่งสองหน้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นตัวหนังสือนะคะ รายการที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบใหญ่นะคะ องค์นี้ รายการที่เก้าสิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนปีสองห้าหนึ่งหกนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่เก้าสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบห้านะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ วัดหลงมนปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการที่เก้าสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ปีหนึ่งห้านะคะ องค์นี้อายุเจ็ดสิบปีนะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้าสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณด้านหลังมีรอยนิ้วมือกดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าสิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อตาบนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อตาบนะคะ วัดมะขามเรียงนะคะ จังหวัดสระบุรีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้าสิบนะคะ เอ้ย เก้าสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่หนึ่งร้อยนะคะ เป็นเหมือนรูปยักษ์เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งร้อยรายการสุดท้ายนะคะ แล้วก็น้องมีรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษนะคะ เปิดแบ่งปันราคา สามร้อย บาทนะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคา สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถ นี่ปิดได้นะคะ จะมีเขียนว่าหลวงพ่อกวยนะคะ มีคำว่าหลวงพ่อกวยนะคะ เขียนมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการพิเศษละกันนะคะ รายการพิเศษนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ มีมาสอง สองชิ้นนะคะ เปิดแบ่งปันราคาเดียวกันเลยนะคะ ที่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้นะคะ ด้าน ด้านด้ามเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็น งองอแบบนี้นะคะ ราคาที่สามร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่มี มีเขียนชื่อหลวงพ่อนะคะ จะมีเป็นตัวยันอักขระมานะคะ ก็มีรอยขึ้นสนิมมาแบบนี้เลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วทรงสวยนะคะ ราคาที่สามร้อยบาทนะคะ จะส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แพ็คยากหน่อยแต่แพ็คให้ได้แน่นอนนะคะ ก็นี้นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองนะคะ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถโทรหาน้องได้โดยตรงเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ